สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับเช้านี้เราก็มาดูธรรมชาติในยามเช้าๆกันนะครับ FC นะครับมาดูธรรมชาติในตอนเช้ากันนะครับ นี่นะครับแต่ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปอยู่นะครับ FC นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ในเช้าของวันนี้นะครับ เช้านี้นะครับโอ้หมอกเริ่มลงแล้วนะครับเมื่อเช้าไม่มีนะครับแต่เมื่อตอนสายนี้มาแล้วนะครับ FC หมอกนะ นี่นะครับ นี่ครับก็ธรรมชาติในยามเช้าๆนะครับ FC นี่นะครับ ก็สายหมอกนะครับเต็มเลยนะครับ FC นะครับสายหมอกเริ่มมาเต็มแล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้นะครับ ทั้งภูผา ทั้งภูผาเฮียนะครับนี่นะครับภูหลวงนะครับภูหลวงภูผาเฮียนะครับแล้วก็ ภูผาแอกนี่นะครับ เมื่อวานนี้ไม่มี ไม่เห็น ทั้งสามภูนี้เลยนะครับเมื่อวานโดนหมอกบังนะครับ หมอกบังเต็มหมดเลยนะครับนะครับเมื่อวานโดนหมอกบังเต็มหมดเลยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นธรรมชาติที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า ไอ้วันนี้นะครับ หมอกมีนะครับแต่หมอกก็มียังไม่เยอะนะครับหมอกยังมีไม่เยอะนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับธรรมชาตินะครับนะวันนี้ก็เริ่มมีหมอกจางๆมานะครับเริ่มมีหมอกจางๆมานะครับ เริ่มมีหมอกจางๆมาแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มนิดนึงนะครับนี่นะครับ FC นะ ดูท้องฟ้านะครับ FC นะครับ ดูท้องฟ้าครึ้มๆหน่อยนะครับนี่วันนี้นะ วันนี้ แดดนะครับพ้น ยอดภูแล้วนะครับนะแต่ว่า ยังมีเมฆบดบังอยู่นะครับ FC นะครับนี่ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างที่สวยงามมากเลย ขอบคุณนะครับคุณจิรพงศ์นะครับที่จะให้ได้ 20,000 ซับไวๆนะครับ ต้นฮักนา ได้เข้าบ้านใหม่หรือยังยังนะครับคุณรักนะครับว่าส่งสติกเกอร์ไม่เกิน3ดวงนะครับนี่นะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของธรรมชาตินะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับแล้วก็
คุณประภาดานะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณประภาดานะคะ
นี่ครับก็เป็นธรรมชาตินะครับ
ให้หัวใจมานะคะ
บริเวณกกอกของเรานะครับหมู่บ้านกกอกหรือตลาดน้อยของเรานะครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณพิมพ์ นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่เป็นบรรยากาศในยามเช้าๆนะครับ FC สวยงามมากเลยนะครับ
นี่นะคะดูบรรยากาศรอบท้ายนี่ค่ะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับในตอนนี้นะครับ
ทุ่งนาก็
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
แล้วนะคะ
นี่นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามา เป็นกำลังใจให้ในช่องต้นฮักกกอกนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
อยู่กับธรรมชาตินี่ก็สบายหัวใจ
นี่ครับธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ FC นะ
หายเหนื่อยนะคะ
นี่นะครับธรรมชาตินะครับตอนเช้าๆนะครับมองดูแล้วสดชื่นสดใสเจริญหูเจริญตานะครับ FC นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดียามเช้าอากาศดีจังเลยใกล้ เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วใช่ครับใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับข้าวนี่นะครับ นี่นะครับข้าวก็จะใกล้ที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะ คุณย่า อาชินะครับคุณย่าอาชิอ๋อขอบคุณนะครับคุณย่าอาชินะครับนะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็คุณมาลีนะครับก็ส่งสติกเกอร์ยอดเยี่ยมมาให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ นี่ธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับภูผา เฮียนะครับดูดิครับมีแสงแดดส่งกระทบนะครับ ด้วยนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติดูสวยงามมากเลยนะครับ มีทั้ง แม่น้ำลำคลองนะครับ มีทั้งภูเขานะครับ แล้วก็มีทุ่งนานะครับ มีทุ่งนาด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ คุณพิสมัยสวัสดีครับ ต้นฮักนี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณมาลีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสวยงามมากเลยนะครับ เมื่อเข้า มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ ก็มาชมธรรมชาติอันสวยงามกันนะครับ FC นะครับผม ธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับ นะครับ ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติอันสวยๆนะครับพยายามเช้าๆนะครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ในตอนเช้านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ จากคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ